สวัสดีครับ Container Showcase นะครับ วันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมตู้ประกอบใหม่นะครับ แบบแบ่งเป็น สอง ห้องพักนะครับ ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรห้าสิบ เป็นผนัง ไอโซวอลนะครับ ตัวนี้ทางลูกค้าสั่งเป็นห้องพักแบ่งเป็น สอง ห้อง แต่ละห้องจะเป็นขนาดสามคูณสาม เมตรนะครับ สอง ประตู สอง หน้าต่างบานกระทุ้ง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ในส่วนของห้องแรกนะครับ อ่า แรกนะครับ อ่า หน้าต่าง ปลั๊กคู่กาวนะครับ สวิตช์ นะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับ หลอดไฟนะครับ มีให้ครบแล้วนะครับ ส่วนมาดู อีกหนึ่งห้องนะครับ อีกหนึ่งห้องนี่จะเป็นตัวที่เป็นห้องควบคุมนะครับ อ่า นี่นะครับ มีตู้โหลดนะครับ ขนาด หกสิบสาม แอมป์พร้อม circuit นะครับ สามสิบสอง ยี่สิบ แล้วก็ สิบหก นะครับ เปิดสลับแอร์เรียบร้อย นี่ในส่วนของภายในห้องที่สองนะครับ ปูกระเบื้องยางลายไม้นะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งสวิตช์ ปิดเปิดปลั๊กไฟคู่กราวนะครับ เดินหลอดไฟในท่อนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี ยี่สิบ วัตต์นะครับ นะครับ มีหนึ่งหลอดนะครับ พร้อมให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกอีกรอบนะครับ โอเคครับ สามคู่หกแบ่งสองห้องนะครับ หากท่านลูกค้าสนใจนะครับ เราติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือดู รายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ